สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสพความรวย วันนี้อยู่กับสปายนะ เปิดช่องเป็นวันแรกนะคะ ฝากติดตามให้ปายหน่อยละกันนะคะอาวันนี้เราอยู่กับเว็บ หนึ่งสองสามเบ็ดนะคะ เป็นเว็บเปิดใหม่เช่นกัน สายคาสิโนต้องเข้าแล้วนะคะอาเข้าเรื่องกันเลยละกัน วันนี้ปายมากับทุน พันห้าร้อย บาทนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราจะเล่นในแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเลื่อนลงมาที่คาสิโนนะ วันนี้เราจะมาเล่นบาคาร่ากันนะคะ เดี๋ยวเลือกเป็น ซี ที แปดห้าห้า แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะดูที่เขาไพ่เป็นหลักละกันนะคะอ่ะเดี๋ยวปายดูแป๊บนึงว่าจะเล่นห้องไหนนะ เล่นห้อง speed ซี ที ศูนย์สอง ละกันนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเลยนะ ดูจากเขาไพ่แล้วเป็นสองตัดนะคะ เดี๋ยวรอก่อนเนาะ ปายคิดว่าไม้ต่อไปเนี้ยน้ำเงินต้องเข้าแน่ๆเลยนะคะ เพื่อนๆดูจากเขาไพ่นะ นั่นไง ถ้าลงคงได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไม้ต่อไปปายขอลงเป็นแดงที่ห้าร้อยบาทนะคะ เพราะว่าสองไม้เมื่อกี้มันเป็นน้ำเงินสองไม้แล้วเนาะ เข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้า อ่าบอดไปของปายต้องเข้าแล้วแหละ เอ้าบอดอีก นั่นไง อะไรก็ได้จังหวะนี้ แอะบอดเสมอได้ไงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวไม้นี้ปายขอลงเป็นแดงอีกนะคะเพื่อนๆห้าร้อยบาทนะ เปิดสิจ้าเราอะไร อ่ะสามแต้ม อ่ะห้าแต้ม จะสู้ได้หรือเปล่า อุ๊ยห้าแต้มเสมออีกแล้วว่ะ โอเคไม้นี้ปายจะลงแดงอีกแล้วนะคะ ห้าร้อยบาทนะ อ่ะน้ำเงินห้าแต้ม ของปลายบอร์ดนะคะ อ่ะห้าแต้มเท่าเดิม โอเคหกแต้มได้อยู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวไม้นี้แดงนะคะ เพื่อนๆ หุยเก้าแต้ม โหสามแต้มมาไม่เป็นไรค่ะ อ่ะต่อไปลงน้ำเงินนะคะ อ่ะสี่แต้ม แต้มเดียวนะ ห้าเข้าไหมอ๋อเท่าเดิม โอ้โหแดงสองแต้ม โอเคได้อยู่นะคะ อ่ะโอเคไม้ต่อไปไปจะลงแดงนะคะเพื่อนๆ อุ้ยไม่ใช่นี่ ไปลงน้ำเงินทำไมอะ โอ้ยไม่ทันแล้ว โอ้โอ ปอกเก้านะคะ อืม บอด ลงผิดก็ได้อยู่นะ อ่ารอบนี้ไม่ผิดแน่นอนนะคะ ไปจะลงแดงที่ห้าร้อยบาทนะคะ หืม สามแต้ม ของปลายบอลนะคะ สวยกว่า <laughs> หืม ผีเข้า แปดเก้าต้องมาแล้วแหละ สวย ปังๆนะคะ เดี๋ยวรอบนี้ปายจะตามที่แดงอีกเนาะ โอ้ป๊อกแปด โอเค ป๊อกเก้าได้อยู่แม่ สวยจ้า เดี๋ยวไม้ต่อไปจะเปลี่ยนไปแทงที่น้ำเงินนะคะ ดูจากเขาไพ่เนาะ เดี๋ยวน้ำเงินก็ต้องเข้า สองแต้ม อะแดงสี่แต้ม หกแต้ม โอเค สวยแม่สวยบวกอีกแล้วนะคะ อะไม้นี้ไปตามน้ำเงินอีกนะคะ ป๊อกเก้าโอเค อืม ได้อีก สวยแม่สวย อืม เดี๋ยวไม้นี้แดงแล้วกันเนาะ สี่พันละ เดี๋ยวห้าพันปลายจะหยุดนะคะ โอ้โห ไม่เป็นไร เอาใหม่ได้นะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องหัวร้อนนะ อย่าเล่นใช้อารมณ์นะคะ อ่ะ ต่อไปปายขอลงที่แดงเหมือนเดิมนะคะ ดูจากเขาไพ่แล้วแดงต้องมานะ มา ห้าแต้ม แดง หกแต้ม โอเค สวยงามค่ะ อ่า ต่อไปไม้นี้ขอตามแดงต่อนะคะ โหยเจ็ดแต้มสูงอยู่นะ เอาเสมออีกแล้วนะคะ รอบนี้ไปขอตามที่แดงเหมือนเดิมนะคะ น้ำเงินหกแต้ม มา สามแต้ม อุ๊ย สี่เข้า โอเค สวยไหมสวย โอเค เท่าไหร่แล้วคะ อ่า สี่พันกว่าแล้วนะ ไม้นี้ขอลงน้ำเงินตามเขาไพ่นะคะ ถ้าได้รอบนี้ไปจะพอแล้วนะ ทุนพันห้านะคะเพื่อนๆ อ่ะบอด บอดเท่ากันนะคะ อ่ะสองแต้ม เอามาพีเข้าไปเลย สวย โอเค อ่ะต่อไหมคะ โอ้ไม่ไม่ไม่น้องเขาก็ไปเหมือนกันเนาะ โอเคค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆทุน หนึ่งพันห้าร้อย บาทปั้นได้ ห้าพัน บาทนะ เดี๋ยวออกไปถอนเงินแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ทั้งหมดได้มา สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เย้ อ่ะโอเคเหนื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องใหม่ของสปายด้วยนะ อ่ะแล้ว Facebook ของสปายเองนะคะ อ่ะตอนนี้มินตรานิ่มสกุลนะคะ ทักเข้ามาสอบถามแนวทางได้นะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้สปายขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ